เอาสิเว้าหมู่ให้ฟังจักหน่อย โอกาสที่พวกเข้ามา พวกนักปริยัติ มีการศึกษาเราเรียนได้ดีอย่างสิเห็นมาแล้ว 3-4 คน การศึกษาธรรมวินัย ให้รู้ ไปตามหลักการของเพิ่นกันพอดี หน่อยๆนุ่มๆผู้อายุหลายก็ดีเรียนได้เพื่อให้รู้จักเรื่อง แต่มีการประพฤติปฏิบัติเท่ากับสิรู้จักเรื่องจักเล่า รู้จักความประสงค์ หลักการใหญ่ๆของคณะสงฆ์เมืองไทยเฮาระยะนี้ก็ มีนัก ปริยัติพวกหนึ่งแล้วก็นักปฏิบัติพวกหนึ่ง แต่ปฏิบัติทางพวกปริยัติเพิ่นก็มาปฏิบัติกันหลาย พวกปฏิบัติไปศึกษาเราเรียนก็มีสมเสกันอยู่ แต่แล้วก็เป็น ธรรมะคำสั่งคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ใดเรียนได้ดีสไลก็ยิ่งมีความรู้สึกกว้างขวางใหญ่โตขึ้นไป เพื่อเสด็จแนะนำหมู่คณะสิเกิดสุดท้ายภายหลัง บรรดาพวกนักปฏิบัติก็อาศัยการฝึกหัดดัดแปลงทั้งจิตใจ เอาจิตใจให้มีความสงบสงัดเป็นสมาธิ ได้รู้เรื่อง ในการปฏิบัติ ผู้ใดปฏิบัติหลายก็รู้ไปหลาย แต่ผู้บ่สนใจบ่เอาใจใส่ฝืนกระแสของจิตบ่ได้ จิตใจก็มักสิส่งออกไปตามสัญญาอารมณ์ข้างนอก บ่ได้เข้ามารวบรวมความรู้เข้ามาอยู่ในตัวเอง จิตใจถ้าหากมีสติควบคุมดูแลให้รู้อยู่ในตัวเจ้าของ นานๆต่อไป ความรู้ มีสติแก่กล้าเขาก็ดึง ความรู้คือจิตใจของเขาสืบแพร่ซ่านลำคาญไปในสถานที่ต่างๆให้มาร่วมอยู่ในตัวของเขา แต่ก็สังเกตได้ยากคือกันนะ ถ้าหากมีความมั่นความขยันเอาใจใส่กันจริงจังก็มีส่วนได้ ตามคิดตามหลักการของเพิ่นก็พยายามฝึกหัด จนจิตใจสิอยู่ในความสงบขั้นแรกก็เป็นสมาธิ สมาธิขั้นต้นขั้นคณิกะนิดเดียว คือมันมีภวังค์มีที่อยู่ของมันอยู่เรื่องของจิต พอเข้าสู่ภวังค์นิดเดียว แล้วก็ถอนขึ้นสู่อารมณ์ ถ้าหากเข้าประพฤติปฏิบัติหนักเข้า บ่ได้ส่งไปตามสัญญาอารมณ์ภายนอกมีสติควบคุมดูแลอยู่ จิตใจมันก็คอยเพิ่มกำลังขึ้นมีพลังขึ้น ลงเป็นสมาธิเทตกเข้าไปในขั้นที่สอง มันเรียกว่าอุปจารสมาธิอยู่นานๆน้อยหนึ่ง จึงออกไปสู่อารมณ์ ถ้าฝึกหัดหนักเข้าไปอีก บ่ท้อบ่ถอยมีสติควบคุม ดีขึ้น แต่ต้องใช้เวลานาน บางคนก็เวลาบ่นานเท่าไหร่ แต่คิดขั้นนี้เป็นคิดขั้นใหญ่เรียกว่า ลงถึงฐานความสงบของจิต ตามภาษาเพิ่นสมมติว่าเป็นอัปปนาสมาธิ อันนี้มันขาดหมด ขาดหมดทั้งตัวทั้งสิ่งต่างๆสัญญาต่างๆขาดหมด แม้แต่ตัวเจ้าของเองก็ผมว่าเรียกว่ามีตัว มีแต่คิดเท่านั้นเห็นแต่คิดดวงเดียว สัญญาอารมณ์ที่ส่งออกไปข้างนอกมันก็พยายามไปอยู่นั่นแหละ อยู่เป็น บางคนก็ปล่อยมันอยู่นานๆเป็นมือสองมือ บางคนก็หลายกว่านั้น นั่งสมาธิ ต่อไปเลย ทุกจะคิดมือแปดมือ อันนี้ว่ารับรู้ยังเท่านั้นแหละ โลกทั้งหลายแหล่นี่ก็ว่ามีแต่ธรรมชาติของจิต นี่โลกถึงขั้นใหญ่แต่ว่าฐานของความสงบ แล้วก็บางทีก็ถอนขึ้นมาแล้วเฮาลงอีกก็ได้ กำหนดเลย นี่รู้เรื่องของคิดใจ ใจเสียออกไป ขันเฮาว่าพาออกไปมันออกไปบ่ได้ มีสติควบคุมดูแลอยู่ นี่เรียกว่าอยู่ใต้อำนาจของเฮาแล้ว แต่ก่อนมันอยู่เหนืออำนาจของเฮา มันอยากไปไสก็ได้อยากไปยังก็ได้ตั้ง กำหนดใส่คำบริกรรม นั่งอยู่ภาวนาอยู่นั่งเมื่อมือเมื่อคืนมันก็บ่อยู่ มันก็ไปโยงสั่น ถ้าพอลงถึงฐานความสงบ ถ้าลงถึงฐานใหญ่มันละง่ายแล้ว มันว่า นั่งว่านั่งมือก็ลงเลย แล้วมันก็ออกไปเรื่อย ถ้าว่าอยากให้ออกก็ได้ นี่เรียกว่าฐานของจิตมันอยู่ในความสงบ ถ้าหากจิตใจอยู่ชำนิชำนาญในด้านนี้แล้ว ความรู้ทั้งหลายแหล่ซึ่งมาลึกลับ บ่ได้มาด้วยสายตาของเฮาบ่มาด้วยสัญญา ปรากฏเกิดขึ้นในจิตใจไปเลย เรียกว่าเห็นนะ เห็นความเป็นมาในชีวิตของเฮา มันรู้ของมันไปเองเรื่องของจิตมันรู้ ถ้าอยู่แต่มัน มาจะใส่มาเกิดมาเกิดจากครั้งจากหนแล้ว เกิดจำพ่อแม่ผู้ใดพี่น้องอยู่ใส่อยู่ใส่มันรู้ไปหมด แต่เก่าแต่ก่อน ในเรื่องของฝึกสมาธิมันต้องไปรูปนั้น เกิดมาจากศาสตร์จากภพได้สร้างบาปสร้าง บุญสร้างกุศลน้อยหลายปานใด สิมีโรคมีภัยต่างๆปรากฏ อยู่ในตัวของเฮาเป็นโรคแบบนั้นเป็นโรคแบบนี้ ของเรานี่ล้วนมาตั้งแต่บุพกรรมมันเก่า นะเขามันก็ถามมันมันก็หูจักโลดว่าไปสร้างกรรมนี่เลย สร้างกรรมมาจากมุมนั้นมุมนี้ นักเขาก็เรียกเจ้ากรรมนายเวรมา ปรึกษาหารือมาขออโหสิกรรมจากเขา ถ้าเขาให้แล้วบ่ต้องไปใช้ยาเนี่ยมันหายไปเลย นี่ถ้าเขานำรู้ความเป็นจริงของจิตซึ่งมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงมาแต่ก่อน แต่ละผู้ใดก็มีจิตมีใจคือกันความรู้ชนิดหนึ่งนี่แหละธรรมชาติรู้ โดยมากครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เวลามีอาการป่วยอาการไข้หรือไม่โรคกันใด จะได้ตัวของเพิ่นเพิ่นต้องเข้าเบิ่งรถ เข้าเบิ่งแล้วก็ถามมันพาไปเบิ่งจับ ตัวครูกรรมครูเวร มาโลด มาก็ขออโหสิกรรมจากเขาขอร้องจากเขา ถ้าเขาให้แล้วก็บ่ต้องใส่ยายากมันหายไปเอง ก็เรื่องกรรมของเฮาซึ่งเฮากระทำมาน่ะ เป็นคนหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดเป็น คนเกิดมาง่ายแต่สิหาตายง่าย มีโรคมีภัยแบบนั้นแบบนี้มีแต่กรรมเก่าของเฮา ซึ่งเคยทำมาตั้งแต่ปุเรกชาติจักชาติจักภพมาแล้ว ชาติหน่อยก็มีชาติหลายก็มีผู้สร้างหน่อยสร้างหลายก็เห็นเรื่องนั้น เกิดมาชิบหายตายง่าย แต่เขาก็บ่อยากเป็นในบางคนเกิดมาแต่ตายมาแต่ในท้องแม่ก็มี เกิดมาแล้วหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาดนับบ่ได้ ล้วนแต่บุพกรรมทั้งนั้น ถ้าหาก เข้ามาฝึกหัดนั่งสมาธิภาวนารู้ของจิต รู้ใจ จนจิตใจลงถึงความสงบขั้นใหญ่แล้ว มาพิจารณาเบิ่งมันรู้หรอกมัน สิ่งไหนพ่อแก้ไขได้ สิ่งไหนพ่อแก้ไขบ่ได้เขาว่าอโหสิกรรมหรือว่าให้ อยู่กับอำนาจ อยู่กับอัน กำลังของ บุพกรรมมันกรรมหน่อยกรรมหลาย ถ้ากรรมหลายก็แก้บ่หาย ถ้าเกี่ยวกับบิดามารดาเนี่ยโหแก้บ่ค่อยหาย ก็อย่างตำนั้น เป็นพระโมคคัลลา ถึงเป็นสมเด็จเป็นพระอรหันต์แล้วเป็นอัครสาวกแล้ว แต่แล้วก็แก้ว่าหายต้อง นำไปใส่ชาติสวรรค์ ก็ถูกเขาปล้นเขาฆ่าตายแล้วจึงค่อยแก้ไข มาเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะไปล่าพระพุทธองค์ นี่กรรมใหญ่ได้สักกรรมเล็กๆน้อยๆนะพ่อแก้ไขได้ แต่หมู่เฮาเนี่ยก็สิมีแน่ผู้คนนั่นแหละแต่หากว่า คันว่าหาทางแก้มันก็แก้บ่ได้หรอกอยู่ซั่นแหละ เป็นรูปนั่นรูปนี้อยู่อย่างโลกปัจจุบัน แต่ถ้าบ่เข้าในด้านสมาธิเป็นหลักนะก็ไปบ่รอด เมื่อหลวงพ่อเทศมันก็เคยเป็น เกี่ยวกับโรค ท้องของมัน รักษาจังไรก็บ่หายแพทย์เขาขอ นิมนต์ไปทางกรุงเทพ ไปรักษาแล้วก็ยังพอปานเก่า เพิ่นเลยขอร้อง พวกแพทย์นะให้พิจารณาเบิ่งตัวเจ้าของสักคนต่อไป ขอเขาเก็บมือเขานั่งสมาธิเรื่อยเลย ไปพิจารณาว่ามันเป็นโรคที่ยังดี นี่ก็ไปพ่อเจ้ากรรมนายเวรเขาบุพกรรมมันเขา เพิ่นก็ไปขอร้องขออโหสิกรรมจากเขา เขาให้แล้วก็เลยหายเนี่ยก็ต้องใช้ยาเนี่ย อันนี้ บาปมันเข้าหน่อยๆมันก็จังน้ำติดตามไปนั่นเนี่ย เจ้าสิไปเกิดอยู่ ภพหรือชาติใดก็ตาม ถ้าเข้าสร้างไว้แล้วก็ต้องขึ้นมาเฮาเนี่ย สิไปให้ผู้อื่นก็ให้บ่ได้ เสียไปถิ่มใช้ก็ถิ่มบ่ได้เพราะว่าได้ทำมาแล้ว นี่เจตนาทำได้โดยอำนาจของจิต มันก็ต้องมาอยู่นำจิตใจของเฮาเนี่ย สร้างเล็กๆน้อยๆก็อยู่ไสก็มาอยู่นี่ซะเพราะให้เอาโหสิกรรมเขา ถ้าเขาบ่ให้ ก็เป็นอยู่คือเขาหั่น อันนี้พวกนั่งสมาธิภาวนาต้องเข้าไปในมุมนี้ ถ้าไม่ จิตใจสงบแล้วก็ นำมันไปหมด มันหูจักวัดล่ะเกิดมาจากพ่อจากแม่ผู้ใดเกิดมาจากเรือจากข้างจากหน นักเขากับแม่นี่ก็เคยเป็นเมียก็ไม่ เคยเป็นพี่น้องสาวก็ไม่ ผสมผสมกันเลยเนี่ยพันเทโมจักฟ้าจักบอกอย่างนี้ ผู้แม่ก็เคยเป็นเมียผู้ ที่กับพ่อผู้นี้ก็ ได้เกี่ยวกันโยงกันล่ะหลายชาติหลายภพ พอมาเกิดแต่ละคนนี่ก็ มันจะจักภพจักชาติแล้ว อย่างพระอริยเจ้าคนเคยพิจารณา ว่าก็เสด็จสำเร็จเลยรู้ความเป็นจริงแล้ว เกิดมาตั้งหลายแสนชาติ คนผู้เดียวนั่นกันเอากระดูกมาเปลือยเป็นดินใหญ่ก็ภูเขาลูกหนึ่งคน พูดไปเห็นว่าอย่างนี้เพิ่นจะว่าอยากเกิด พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นจะว่าอยากมาเกิดมาตาย เกิดแล้วก็ต้องตาย ตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายหันจัก หลายล้านหลายแสนโกฏิ ครั้ง ก็ว่าไม่ทั้งแก้ไขได้ บรรดาครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นชำนิชำนาญในด้านจิตใจเพิ่นมองเห็นแล้ว เพิ่นบ่อยากเกิดแล้วขี้คร้านตาย เกิดมาก็สิตายบ่ตายเมื่อนี้ก็ต้องมือหนึ่งโยสิ นี่วิธีการของเพิ่น แต่ว่าโลกทั้งหลายแหล่มีแต่อยากเกิดแล้ว การเรามาจากความเลยก็อยากไปเข้าอยู่ความนั้น อยู่ซะนั่นว่าท่านตายก็อยากเข้าไป ยุ่งกันยุ่งสั่นแหละ เห็นว่าเกิดมามันทุกข์มันก็ว่าอยู่แล้ว มันแก่มันเจ็บมันตายเกิดมาเพราะได้สอนนิพพานเนี่ย ขันปล่อยสิ่งเหล่านี้ไปแล้วไปหาอยู่บนความสงบ เพิ่นมีอยู่พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าเพิ่นไปหลาย แต่สำหรับคนเท่าในโลกไม่มีผู้อยากไปหรอก นี่จะไปหาเหรียญหามวลหาเงินหาทองเออาไปแล้ว แล้วก็ตายไป เกิดมาอีกเป็นรูปนั่นรูปนี้ตามแบบนี้ วนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่นี่ แต่แล้วมันก็ยังอยู่คือเก่าหั่นแหละแต่หากบ่เห็นมันไปก็เลยไปบ่ทันได้ ต้องเห็นให้เห็นจริงทั้งรู้ทั้งเห็นจังได้เลย โดยมาก เขาไม่ใช่หู อะไรจำได้อยู่แต่บ่เห็น ลักษณะความเห็นในที่นี้ก็หมายถึงจิตใจมันเห็น มันเห็นแล้วมันก็เกิดความสลดสังเวช ไม่บ่อยากมายุ่งมาเหยิงอีก เรื่องของโลก รักษาเงินหมดเงิน ล้านหมดเงินแสนหมดเงินเท่าไรล้านทำไรก็บ่เหลือต้องตายหมด นางหมู่คนมีเงินหลายอยู่ชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์แจ้งพระเจ้าแผ่นดิน ก็ตายเยอะขึ้นกัน พระพุทธเจ้าหรือพระพุทธองค์ของเฮาและพระอริยเจ้า เพิ่นเกิด ความสลดสังเวช เมื่ออยากตาย มันเกิดมาแล้วก็ไม่ได้ตายเกิดเราก็ตายอยู่ นี่เพิ่นได้หาทางหนี หนีไปแล้วเพราะมันไปแล้วไปแล้วแล้วก็อยู่คือเฮานี่ มีความรู้อยู่แต่บ่ไปก่อเป็นรูปเป็นร่าง มีแต่ธรรมชาติของจิต อยู่ว่าจังซี่มันสบายทางโลกมัน โลกข้างหน้าเรียกว่ามันโลกในปัจจุบัน ใจโลกปัจจุบันมันเฮาใจเล่เล่ใจเหลี่ยมมาใส่กัน สั่งแต่บาปแต่กรรมสั่งแต่ หวานพันยางอยู่หัน เมื่อยุ่งเหยิงกันย่องสั้นแหละ สำหรับผู้ที่หนีจากโลกนี้ไปอยู่บ้านบริสุทธิ์พุทธผ่องมันก็มี เป็นที่อยู่ของจิต เริ่มตั้งแต่สวรรค์ไปละไป สวรรค์ไปถึงพรหมโลก หรืออยู่ในพวกอรูปภพก็มี ผู้ที่อยู่ขึ้นไปขั้นสูงไปจนถึง ขั้นนิพพานคือมันดับชาติดับภพหายาก คนว่าอยากไป แต่พระพุทธเจ้าพระเจ้าเพิ่นไปหมดบ่เหลือดอก ครูบาอาจารย์บางองค์พวกเพิ่นพินิจพิจารณาว่าคนบ่อยากเกิดมันก็ไปมองนี่ แต่ผู้อยากไปก็ได้มีสิทธิ์ เต็มที่ถ้าหากมีการประพฤติปฏิบัติได้สัดได้ส่วนแล้วก็ไปได้หมดทุกคน เราเรียกผู้หญิงผู้ชาย เราเรียกผู้เฒ่าผู้หนุ่ม แต่ว่าผู้ ศึกษาเราเรียนนี่ก็ดี ดีอยู่ เพื่อรู้จักหลักการวิธีการนำมาประพฤติปฏิบัติฝึกหัดใจของเฮานี่แหละ ฝึกหัดร่างกายของเฮานี่ รู้หลายจะได้กับ มาแก้ไขดัดแปลงแก้คิดใจให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบ อย่างพระพุทธองค์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้แล้ว สอนไว้แล้วมา2,500 กว่าปีมาแล้ว แต่ยังไม่คำสอนนั้นเก่าอยู่เนี่ย ผู้ประพฤติปฏิบัติไปได้ก็หลาย แต่เขาบ่ฮู้จักนำเพิ่นถ้าหากว่า บ่ไปฮับบ่ไปคือกันไปอยู่ในชั้นเดียวกันเลยบ่เห็นกัน ต่างคนต่างไป นี่ก็ผู้ใดมีศรัทธาสมัยก็ว่ากันไป การศึกษาในด้าน <coughs> ทางธรรมในทางปริยัติทางปฏิบัติมันก็มีสองอย่างเนี่ย ผู้ใดสิเอาจังไงก็เอาได้หมดมีสิทธิ์เต็มที่ ทุกคนผู้ใดสนใจในทางใดก็เลยว่าเป็นประโยชน์ในทางนั้น ถ้าเอาตัวเจ้าของเลยเป็นประโยชน์ใหญ่ แต่แล้วเขาก็ว่าเมตตาตนสงสารตน ฮักตนน่ะ แต่ฮักพอถึงทางมันก็ไปบ่รอด พระพุทธเจ้าพระเจ้าเพิ่นสอนได้หมด ขอให้ทุกท่านทุกคนจงนำไปค้นคิดพินิจพิจารณาเบิ่งเอา ผู้ใดมีศรัทธาอย่างไรก็ว่าลงไปเต็มที่ในระยะที่เขามีชีวิตจิตใจอยู่ ทางโลกเขาก็สนใจในสถานที่ ที่เฮ็ดวัดเฮ็ดว่าเฮ็ดสลมศาลาเขาก็มาซอย ที่ให้ เป็นสถานที่ให้อยู่ให้พักให้นั่งให้นอนให้ฝึกหัดดัดแปลงได้ทุกอย่าง ก็ยังบ่ทันล้าสมัยปานนี้ ยังมีคนทำบุญสุนทานอยู่ หมู่เฮาก็พอเฮ็ดได้ นี่ละแนะนำมาย่อๆเพราะเป็นแนวทางเอาละกัน